สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอจากภาพนิ่งพื้นหลังโล่งๆกันครับ ผมใช้พื้นหลังสีขาวนะครับ เราจะมาทำคลิปสั้นๆกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือก ถ้าเราจะพิมพ์ข้อความกดตัว T นะครับ แต่บังเอิญผมจะใช้รูปภาพนะครับ รูปภาพที่ผมตัดไว้แล้ว เนี่ยผมตัดเอานะครับ นะเราก็ลากเราก็วางตำแหน่งนะให้มันอยู่แต่ต้นนะครับ มีไฟกระพริบ option ต่างๆ แล้วก็ใส่เสียงฮะดูไปตามคลิปเลยครับนี่ฮะลากให้มันอยู่หัวนะครับ ความยาวให้มันเล่นจนสุดนะครับ คลิปนี้มันสั้นนะฮะถ้าเราอยากให้มันยาวเราก็ขยายตัวสีขาวนะฮะจิ้มไปตัวสีขาวแล้วขยายให้มันยาวได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมใช้แค่สั้นๆแค่นี้ก็แล้วกัน <coughs> อันนี้ใส่เสียงนะครับเอฟเฟกต์เสียง มีให้เลือกเยอะครับ เราก็เลือกดู ผมก็จะใช้เป็นรูปมีดดาบเนี่ยรูปกระบี่รูปอะไรพวกเนี้ยให้มันมีเสียงฟุบ แล้วก็เข้าไปเลือกรูปภาพเข้ามาอีกฮะถ้าจะพิมพ์ข้อความก็ใช้ตัว T เลือกรูปภาพก็จะเนี่ยฮะรูปภาพกดบวกนะครับ ถ้าจะเพิ่มรูปภาพใหม่ แต่ไปผมมีประวัติอันเก่าอยู่ฮะผมก็เอาประวัติอันเก่ามาใช้ฮะย่อขยายตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เคลื่อนไหวให้มันนะครับ มันจะได้ดูมีความสวยงาม แค่อยากจะให้มันแสดงผลวิดีโอในวิดีโอตอนไหน เราก็ดูตรง <coughs> ค่อยขยับว่ามันเลื่อนได้ให้มันแสดงผลพร้อมกันหรือว่าให้มันแสดงก่อนหรือว่าแสดงทีหลัง อันนี้ผมจะเลือกให้มันแสดงทีหลังคำว่า Youpik ข้างบนนั้นนะครับ ใส่เอฟเฟกต์เสียงฮะผมก็จะใส่เสียงดังฟุบ พอเราใส่เอฟเฟกต์เสียงเข้าไป เราก็ลองเปิดดูนะครับ ว่ามันดังพร้อมกับรูปภาพไหม คลิปนี้ผมใช้แค่ 3 รูปภาพเองนะครับ เลือกรูปภาพเข้ามาอีก ให้มันแสดงผลย้อนหลังหรือก่อนก็ได้นะครับ เลือกเอา กดบวกนะครับ ถ้าจะเอารูปภาพใหม่ แต่เผอิญผมจะใช้รูปภาพที่มีในประวัตินะมันก็จะกดเข้ามาใช้ได้เลย ย่อขยายตามที่เราชอบนะจะให้วางตำแหน่งตรงไหนก็ได้ครับ ง่ายๆ ลองทำกันดูนะครับ หลังจากวางตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกเมนูทำเสียงอีกทีนะเนี่ย อยากให้มันเสียงแบบไหน ใส่เสียงเอฟเฟกต์เสร็จแล้วเราก็ลองมาเปิดดูกันอีกทีครับ เสียงที่เราดึงเข้ามา เราสามารถทำให้มันดังยาวๆก็ได้ ดังสั้นๆก็ได้ฮะเนี่ยตัวเนี้ยให้มันดังแป๊บเดียวครับดังฟุบแป๊บเดียวครับหลังจากใส่เอฟเฟกต์เสียงเรียบร้อยลองเปิดดูนะครับว่ามันตรงกับรูปภาพที่มันจะเข้ามาไหมแค่นี้เราก็กด save ได้เลยนะครับ แล้วคลิปต่อไปใส่รหัสเชิญกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะใส่ รหัสเชิญในคลิปวิดีโอล่าสุดของผมกันครับ เปิดที่ InShot แล้วก็เลือกวิดีโอตัวนั้นเข้ามาเลย ตรงมุมขวามันจะมีลายน้ำคำว่า InShot นะฮะ แล้วมีกากบาทเล็กๆ เรากดออกไปลบทิ้งฟรีฮะ อันนี้มันเป็นพื้นหลังสีขาวมันก็เลยมองไม่เห็นครับ ไม่เป็นไร กดเมนูตัว T ภาษา พิมพ์ภาษานะครับ ใส่รหัสเชิญของเราเข้าไปฮะนี่ฮะเลื่อนเราก็เลือกสี แล้วก็มันจะมีตัวนี้ฮะตัวให้มันดุกดิกได้ตัวหนังสือมีหลายแบบฮะ ง่ายๆแค่นี้เองลองทำกันดูครับ แค่นี้ก็เซฟแล้วก็เอานำไปใช้ได้เลย